อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ผักบ้านๆนะคะ วันนี้ผักบ้านๆเราจะนำเสนอนะคะ วิธีการเพาะนะคะ ผักบุ้งนะคะ แบบไร้ดินค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะ ฟองน้ำค่ะ ฟองน้ำที่เราใช้นั้นนะคะ จะเป็นฟองน้ำที่เจาะลักษณะแบบนี้นะคะ จะเจาะลึกกว่าโดยปกตินะคะ แล้วก็รูปแบบจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ตรงกับ ช่องปลูกนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ที่เราเตรียมช่องปลูกไว้แบบนี้เพื่อให้ได้ปริมาณของผักบุ้งได้เยอะขึ้นค่ะ เราจะได้มีทานได้สักมื้อหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นอุปกรณ์ที่เราต้องมีอีกอย่างหนึ่งและเป็นพระเอกของเรื่องก็คือ เมล็ดผักบุ้งค่ะ เมล็ดผักบุ้งนี้นะคะ เราแช่น้ำทิ้งไว้ สองคืนแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าบางส่วนเนี่ย เริ่มมี รากงอกออกมา แบบนี้แล้วค่ะ อันนี้เขาก็จะบอกแล้วว่าพร้อมแล้วนะคะ ที่จะขึ้นค่ะ ส่วนอื่นนี่ไม่ใช่นะคะ เตรียมตัวไว้สำหรับคลิปต่อไปค่ะ และส่วนสุดท้ายก็คืออ้อยังไม่ท้ายสุดนะคะ ก็จะเป็นกระถางค่ะ กระถางนี้นี่น้ำตรงนี้เราจะประหยัดนะคะ อันดับแรกน้ำตรงนี้เราใช้สำหรับแช่ฟองน้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนแบบนี้ นะคะ พอฟองน้ำนิ่มเราบีบน้ำออกนะคะ พอให้มันชุ่มๆนะคะ แบบนี้ และน้ำน้ำ ในปริมาณที่อยู่ประมาณขีดล่างนี้เดี๋ยวเราจะใช้ในการเพาะต่อ เพราะฉะนั้นน้ำอย่าทิ้งนะคะ เติมไว้แบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ เอาล่ะ เรามาเริ่มเพาะนะคะ ต้นเจ้าผักบุ้งกันเลยดีกว่าค่ะอันดับแรกแล้วก็เอาฝาโฟมนะคะ ใส่ไปแบบนี้ มันมีทั้งหมดสี่ช่องแน่นอนว่า ฟองน้ำก็จะต้องมีสี่อันด้วยกันนะคะ แต่เราจะทำให้ดูอันเดียวก่อนค่ะ วิธีการทำนะคะ โอ้ฝาโฟมช่วยนิดนึงให้มันตั้ง อ่ะ จัดวางแบบนี้นะคะ อ่ะ เริ่มนิ่งแล้ว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอวางให้มันอุปกรณ์ให้ง่ายขึ้นหน่อย ก็ นำ เม็ดผักบุ้งนะคะ ที่เตรียมมา ใส่แบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เมล็ดผักทั้งหมดที่มีมานะคะ โดยปกติเนี่ย ข้างฉลากเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่าอัตราการงอกเนี่ยที่เคยเห็นอยู่ก็คือสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความหมายของ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเรามีร้อยเมล็ดมันงอกมีโอกาสงอกได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าสิบแปด เมล็ดนะคะ ดังนั้นเราจะบอกว่าเมล็ดทุกเมล็ดงอกเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะคะ จากข้างฉลากเขาก็บอกเราอยู่แล้ว ดังนั้น เมล็ดที่เราใส่ไปทั้งหมด อันนี้คือมีทั้งหมด สิบสอง ช่อง โอกาสที่จะออก สิบสอง เมล็ดนั้น ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างยากใช้ในคำความหมายแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเมล็ดเราเหลือเนี่ย เราก็ขอแอบใส่นะคะ ตรงช่องที่เป็นรอยบากแบบนี้เข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็จะเพิ่มโอกาสที่มันจะงอกได้เยอะขึ้นค่ะ นี่นะคะ อ่า รู้สึกจะไม่เหลือที่ใส่ละ ก็ หลังจากนั้นแล้วเราก็ทำยังไงต่อ เราจะมี กระดาษทิชชู่นะคะ อันนี้คือทำให้เปียกไปแล้วนะคะ คือชุบน้ำหมาดๆแป๊บหนึ่ง หน้าตาอย่างนี้ ปิดค่ะ แบบนี้ นะคะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ ในส่วนหนึ่งชั้น เดี๋ยวจะมีอันอื่นๆนี่คือใส่เตรียมไว้แล้วอะค่ะ จะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวขอใส่เลยละกัน นี่ไม่ใช่ทำขนมนะคะ ลักษณะเหมือนทำขนมมากเลย แต่นี่เป็นการ ปลูกผักบุ้งค่ะ ปิดแบบนี้ อันนี้คือใส่ไว้แล้วนะคะ ครบเลย ด้านทิชชู่ที่เปียกหมาดๆนะคะ มันจะเปียกแบบนี้ เปียกหมาดๆปิดด้านหน้าของเขานะคะ เพื่อให้รักษาข้างหน้าให้ชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ เราจะเพิ่มความโอกาสให้เขางอกได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นแล้ว อ่า เราขออนุญาตยกขึ้นนะคะ อันนี้คือทำให้วางได้ง่ายเจ้าฝา แต่พระเอกของเราอยู่ที่นี่ค่ะ เราก็จะเอา สิ่งที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ มาใส่ ไว้ในนี้ค่ะ ถึงได้บอกไงคะว่าน้ำเนี่ยอย่าทิ้งนะคะ ปล่อยไว้แบบนี้ อันนี้จะเป็นการล่อให้น้ำ เอ้ย ให้รากเนี่ยนะคะ มันลงไปในน้ำอะค่ะ ได้ง่ายขึ้น จะได้แทง แทงทะลุฟองน้ำออกมาค่ะ ใช้เวลาประมาณสัก สองวันนะนะคะ เขาก็จะทะลุออกมาได้เยอะแล้วล่ะค่ะ ทำแบบนี้นะคะ อ่า สังเกตว่าเขาก็จะลอยอยู่ นะคะ ไม่ต้องกดไปให้ลอยๆแบบนี้แล้วค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็เอาฝา ปิดไว้เหมือนเดิม นะคะ แล้วก็หาผ้านะคะ ผืนใหญ่หน่อย นะคะ มาปิด กล่องโฟมแบบกล่องเพาะแบบนี้นะคะ เรียกเป็นกล่องเพาะไปเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้ แล้วก็เก็บไว้ในที่มืดนะคะ หรือในที่ร่มไม่ร้อนนะคะ สัก อ่า สองวันแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูกันค่ะว่า เจ้าผักบุ้งที่เราเพาะนั้นหน้าตามันจะเป็นยังไง แต่วันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอให้สนุกกับการปลูกผักนะคะ